มีความสุขไหมนี่มาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำสวน ตามรอยพ่อหลวง
ม่วนมีความสุขอยู่ใน
ฮะม่วนบ่
ม่วนอยู่จ้ะ ป่าผักป่าหญ้า
ม่วนบ่ เมียบ่ เมียบ่
เมื่อยเป็นมือกับพักเมื่อยกับพัก เมื่อยกับพัก มีแห้งกับลูกเฮ็ดไหม
อ่า ทุกมื้อนี่คนนี่หาเงินแล้วก็ไปซื้อ ซื้อผักซื้อปลาซื้อไก่ซื้อไข่กินเนาะ ผู้ลางคนก็ซื้อฮอดผักอีตูเนาะ บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนาย สวัสดีพี่น้องป้องปายสมองสุบอนครับมื้อนี้บ่าวผือสิพาพี่น้องเฮาไปเลาะเบิง สวนผสมผสานครับของศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเข้าเจ้าเฮ็ดอิหยังแน่ครับปลูกผักแนวใดแน่ครับ เดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับพี่น้องครับ นี่ทำอะไร
ห่อมะม่วง
อ๋อห่อมะม่วง
เหลืองขมิ้น
อันนี้ห่อแค่อันผ้าขาวนี่บ่
จ้า
ไอเอาแล้วต่างกันไงกับไอ้นี่
มันต่าง ก็ก็ไม่รู้เขาว่าอันนี้มันเห็นลูกแล้วมันสวย
อ๋อ
อันนี้ทุกที่ก็ห่อแบบนี้แหละ
อ๋อหรือแล้วแต่มี
แต่ว่า ใช่แต่ว่าป้าแกบอกว่าอันนี้มันไม่มีอะไรเข้าแกว่าอันนี้แมงมันเข้าได้
อ๋อเออ มันเข้าได้ดิเข้าตรงนี้
อืม
เนี่ย
แกว่าอันนี้เอาแกสั่งไปห่อข้างบนน่ะตรงหน้าโรงอาหารเรียนอาหารน่ะ
อืมอืม อืม มันมันต้องห่อ
ใช่
ลูกขนาดนี้เหรอ
ใช่
ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว
บางทีมันก็ร่วงห่อไปแล้วมันก็ร่วง
อ๋อก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้พันธุ์อักพันอะไรนะ
เหลืองขมิ้น เหลืองขมิ้น
เหลืองขมิ้นเหรอเนี่ย
จ้ะเหลืองขมิ้นอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้พันธุ์เหลืองขมิ้น อันนี้อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้งามเมืองย่า
อันนี้งามเมืองย่าอ๋อเมื่อกี้นี่เหลืองขมิ้น
แก้วขมิ้นเหลืองขมิ้น
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วอันเนี้ยมันมันมันต่างกันยังไงนี่ กระดาษเหลืองกับไอ้นี่ เนี่ยผ้าสปันบอลเนี่ย มันต่าง
อันนี้มันมันจะกันแมลงดีกว่าไหม
อ๋อนี่คือกันแมลงดีกว่า
มันไม่มีรูข้างล่าง
อ๋อนี่มันมีรูใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ติดเขานี้
ใช่มดมดมดดำอ่ะมันจะชอบเข้า
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนี้เข้าไม่ได้
ค่ะ
อืม แล้วห่อนานไหม ห่อโดนป่ะนี่ เนี่ย ห่อมันไว้โดนป่ะ
โดน
คือว่าเป็นเดือนคุณบอก
<laughs> โดนจนมันแก่พุ่นแหละเออ
ถึงเดือนใช่ไหม
จนเก็บพุ่นละที
จ้าจนเก็บ
จนกว่าจะแก่นั่นแหละเนาะ
อ๋อ
น่าจะเป็นเดือนเลยค่ะ
กาบ่ถือว่ามันสิโดนปานใดก็บ่ฮู้
เขากันอะไรว่างั้นเถาะห่อนี่
กันแมลง
กันแมลง
กันแมลงกันมด
กันแมงเจาะ
กันเอแมลงวันทองอะค่ะไปเจาะลูกมัน
ถ้าแมลงวันทองเจาะนี่มันเน่าบ่
ใช่มันก็เน่า
ถ้าแล้วถ้าอย่างอื่นไปเจาะมันเน่าไหม
มันก็มีแต่แมงวันทองเจาะ
ก็มันไม่เน่าแต่ผิวมันไม่สวย
อ๋อก็คือผิวสวยด้วย
ผิวมัน ใช่
เออเออ
ถ้าเราห่อไว้ผิวมันจะสวย
ผิวงามกินกระแซบ อืม เอออันนี้เป็นเวลาช่วงนั่งพักแม่นบ่
จ้า
เออพากันเฮ็ดหยังมันเถอะไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
ห่อบักม่วงแล้วก็นั่ง
ห่อม่วงแล้วตัด
แล้วก็ได้เวลาก็สิไปรดน้ำผักบัดนี้
หดน้ำผัก
จ้า
อืม
ให้มันบดๆกว่านี้ก่อนแดด
อืมตอนนี้แดดแห้งเนาะ
จ้า
อืมตอนนี้มีอยู่จักคนนี่สามคนนี่บ่
จ้ะวันนี้สาม
มื้อนี้มีสามคน
โอ
คนอันจริงมัน้หลายคนนี่วันหยุดเขาแล้วเขาหยุดด้วย
อืม อืม อืม
หยุดสอง ที่อยู่ตรงเนี้ยห้าคน
มีความสุขไหมนี่มาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำสวน ตามรอยพ่อหลวงนี่
ม่วนมีความสุขอยู่ใน
ฮะม่วนบ่
มวนอยู่จ้ะ
ป่าผักป่าหญ้า
ม่วนบ่
จ้ะ
เมียบ่
ฮะ
เมียบ่
เมื่อยเป็นมื้อก็พักเมื่อยก็พัก
ก็พวก เมื่อย เมื่อยกับพักเนาะ <laughs>
มีแฮงก็ลุกเฮ็ดใหม่
อ๋อ ผักนี่ปลอดสารพิษเบิดแม่นบ่
จ้ะ
จ้ะ
มีหยังแหน่อยู่ในสวนนี่
มีหลายอย่างผักกวางตุ้ง
โอ้มีเกือบเกือบทุกอย่างอะเนาะ
อืม
อย่างละนิดละหน่อย
ผักสลัด
อืม
มีข้าวโพดมีบักถั่ว
อืม อืม สวนครัวนี่มีหยังแหน่
มีหลายอย่างตัวตอนนี้เนาะ
มีผักเขีย
ตอนนี้มีหลายอย่างจริงเนาะ
ฮะ มีหยังแหน่สวนครัวนี่สวน
เยอะมาก
นับบ่ถ้วนแล้ว
ครัวนี่ ฮะ
กะเพราโหระพา
กะเพราโหระพาพริก
นางรักโอ้ถั่วฝักยาวพริกขี้หนู
เออ
โอ้ยเยอะ
อืม
ข่าตะไคร้มีเบิด
มี เกือบทุกอย่างเลยแหละสวนครัว
อืม
อืม
ปลอดสารพิษแน่นอน
เขือเทศก็มี
เกลือเทศก็มี
เขือขาวเขือลายมีเบิด
อ่า นี่พี่น้อง
ฟักทองก็ลังเป็นหน่วย
บ่าวผือพาพี่น้องมาเลาะชม ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตร นะครับ <coughs> ปลูกพืชผักสวนครัวผสมผสานมีถั่วฝักยาวพร้อมมีบักบวบเนาะ บักอือมีบ่
มี
บักอือก็มีเออ ผัก ผักอันนั้นมีบ่ผักผักขะแยงอ่ะ
ผักขะแยงก็มีแต่มีบ่หลาย
อ๋อ
<laughs> ปลูกในกระถางน้อยนึง
อ่า หอมกระเทียมมีแน่นอนข้าวโพดมีขี้แกะไอ้ต้นขี้เหล็กก็มี ต้นสะเดาก็มี โอ้มีสุอย่างเนาะ บ่อึด อยู่บริเวณนี้ประมาณจักจักไรนี่มองตะมองเจ้าเฮ็ดนี่
จักตกจักไหลกลับบ่ถูก
อ่ะประมาณจักไร
ประมาณได้อยู่นะสิบไร่
ประมาณเออสิบไร่อะ
ประมาณจักสิบไร่เนาะเฉพาะปลูกพืชผักสวนครัวนี่นะ
เฮ็ดหมองละนิดหมองละหน่อย
นี่จากนี่เข้ามาเนี่ย
จ้ะคือสองสองฝั่งนั่นก็สองฝั่งนี้แล้วก็หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีก
เออ
เฉพาะของโรงงาน
ก็น่าจะถึงน่ะ
อ่า
เราที่เราทำเนี่ย
กะเอาเด้
ประมาณสิบ
ถึงรู้
สิบไร่นี่แหละ
เออประมาณนั้น
ไม่ตั้งแต่นู่นเนาะ
อ่า
มานี่เนาะ
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศของ ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตร บ่าวผือมันหาเราเอาผักฟรีไปกินซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ว่ามาพ้อพี่น้องเพิ่นดูแล สวน ก็เลยมานั่งห่มน้ำเพิ่นครับฮ้อนครับพี่น้อง อืมมื้อเจ้าฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนจ้า
อืม
ฮ้อนฮ้อน
คือบ่พากันอาบน้ำอาบท่า <laughs> เออมาเฮ็ดอยู่นี่มาจากโมง
แปดโมง
แปดโมงเลิกจักโมง
เลิกห้าโมง
ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้หลายเด้เนาะ
จ้ะ
อืมซุมื้อนี้คนนี่หาเงินแล้วก็ไปซื้อ ซื้อผักซื้อปลาซื้อไก่ซื้อไข่กินเนาะ มีแต่เฮ็ดงานแล้วก็หาเงินมาซื้อ
เฮ็ดงานแล้วก็ซื้อเอา
เออผู้ลางคนก็ซื้อฮอดผักอีตูเนาะ ซื้อตะไคร้ ซื้อบ่เจ้าเคยซื้อบ่
เคย
ตะกี้ซ้อถ้าถ้าเจ้าอยู่นี่เจ้าบ่ซื้อแท้แม่นบ่
จ้ะ
เออ
ตะกี้ซื้อ
เออนี่ขนาดผมนี่นะ ลางเที่ยเนี่ยเอา มีหยังวะมีข่าติ
จ้ะ
ตะไคร้ เครื่องต้มยำอ่ะ
จ้ะ
ใบบักกูด
มัดละห้าบาท
เมื่อมัดละห้าบาทเอาทั้งซื้อเจ้าว่า เพราะว่าหยังเพราะว่าคนฟังหาแต่เงินเนาะ
จ้ะ
เออหาเงินแล้วก็มาซื้อเหมือนเดิมนะครับ มีทีก็ขายเบิด <laughs> ขายไปซื้อวัตถุนิยม เช่นซื้อ โทรศัพท์ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ซื้อรถยนต์ ซื้อบ้าน ในหลวงเพิ่นก็เลยเฮ็ดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่พึ่งพาตนเองมา ให้คนไทยได้เอาไป เขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงทาง ที่อยู่อาศัยอาหารการกินให้ได้ก่อน ถ้าเรามีที่อยู่อาศัยเรามีอาหารการกิน ที่ไม่ต้องซื้อเลยเนี่ย แน่นอนว่าเราไปหาเงินมาก็ต้องเหลือเนาะแม่นบ่
จ้ะเหลือ
อ่าต้องเหลือ ที่เวลาเราปลูกผักสวนครัวเราเหลือเราก็แบ่งปันแล้วก็ขายแม่นบ่ อันนี้คือทฤษฎีของในหลวง ปลูกไว้อยู่ไว้กินแล้วก็เหลือก็ขาย แต่คนไม่ทำแบบนั้นไม่บ่ค่อยเฮ็ดแม่นบ่
จ้ะบ่ค่อยเฮ็ด
อืมขี้คร้าน <laughs> นี่ ตะกี้ซื้อผักกินแม่นบ่พวกเจ้า
จ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ซื้อแล้ว
เออ
คนอยู่สวนนี่ไม่ลำบากสมบูรณ์อาหารสมบูรณ์
ช่วยช่วย ลดรายจ่ายเยอะเนาะ
จ้ะ
อืม ถ้าคนบ่เฮ็ดจั่งซี้นี่ซื้อฮอด ซื้อซุอย่างเนาะ
ซื้อทุกอย่าง
อืมบักนาวบักพริก บักเขือ
ซื้อหมดใบกะเพราพุ่นล่ะ
เออ ทั้งๆที่ปลูกก็ได้เนาะว่าบ่ แต่ก็คนก็อาศัยว่าซื้อเอา ทฤษฎีใหม่ของนายหลวงการทำเกษตรผสมผสานพึ่งพาตัวเองนั้นคือ นายหลวงท่านทรงคิดไว้ให้คนไทย นำไปปฏิบัติเพื่อความยั่งยืนและมั่นคงทางอาหารครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามา เลาะ ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับพี่น้องสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันใครมีที่อยากขายครับพี่น้องครับมื้อนี้ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ ชื่นชอบ อยาก เอ่อให้บ่าวผือไปเลาะ เกษตรแนวใดครับฝากกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ